เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับระบบสุริยะระบบดาวที่มีดาวเคราะห์มากถึงเจ็ดดวงที่อาจจะมีความคล้ายกับโลกและอยู่ใกล้กับโลกของเรามากๆที่คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินชื่อมาก่อนอย่าง TRAPPIST วัน นั่นเองนะครับจริงๆต้องย้อนไปที่ตัวของดาวฤกษ์กันก่อนนะครับตัวดาวฤกษ์เป็นดาวประเภทดาวแคระแดงดาวแคระแดงเนี่ยก็คือเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ของเรานะฮะ TRAPPIST วัน ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับซึ่งระบบดาว TRAPPIST วัน เนี่ยครับอยู่ห่างจากโลกไปแค่ประมาณ สี่สิบ ปีแสงเท่านั้น
ครับ
และที่กรบอกว่าเฮ้ยมันเป็นดาวแคระแดงแบบพิเศษที่มันเล็กมากๆเนี่ยฮะมันอยู่ในประเภทย่อยที่เรียกว่า Ultra Cool Red Dwarf ก็คือเย็นมากๆเลยอุณหภูมิพื้นผิวเนี่ยครับอยู่แค่ประมาณ สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียสเท่านั้นเรียกได้ว่าแกนกลางของโลกเรายังร้อนกว่าพื้นผิวดาวเคราะห์แดงอันนี้เลยครับ
อืม ร้อนกว่า อืมคณะนักดาราศาสตร์ที่นำโดยดรไมเคิลกิลลอนนะฮะใช้กล้องที่ชื่อ TRAPPIST นี่แหละ TRAPPIST จริงๆเป็นชื่อคำย่อนะฮะ Transiting Planets and Planetesimal Small Telescope ก็คือเอาคำย่อเนี่ยมารวมกันเป็นคำว่า TRAPPIST และ
อืม
เลขหนึ่งก็คือดาวฤกษ์ดวงนี้เป็นเป้าหมายแรกที่มีการสำรวจในตอนแรกเนี่ยครับที่คณะของดรกิลลอนเนี่ยได้สำรวจเขาเจออยู่สามดวงก็จะประกาศนะว่าเจอดาวเคราะห์ดวงใหม่สามดวงมีการยืนยันข้อมูลแต่พอได้ส่งกล้องไปมองเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าไอ้ดวงที่สามเนี่ยครับไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียว
อืม
แต่มีอีกหลายดวงเลยจนได้ค่ารวมกันแล้วเนี่ยครับมีดาวเคราะห์ในระบบดาวเนี้ยรวมทั้งสิ้นเจ็ดดวง
ซึ่งดาวเจ็ดดวงนี้นะครับก็จะไม่มีดาวดวงไหนเลยที่มีลักษณะใกล้เคียงหรือว่าซ้ำกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรา
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นดาวเคราะห์ประเภทใหม่เป็นแคตตาล็อกใหม่เลยก็ว่าได้ครับและความน่าทึ่งนอกเหนือจากที่มันมีเจ็ดดวงใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเราแล้วเนี่ย มันมีดาวเคราะห์ถึงสามดวงที่อยู่ในเขตที่เราเรียกกันว่าเขต Goldilocks Zone นะครับ
ครับ
หรือเป็นเขตที่
เป็นเขตที่เราอาจจะพบน้ำอยู่ในรูปของเหลวหรือมีสภาพที่เหมาะสมนะครับว่าถ้าจะเจอชีวิตชีวิตก็อาจจะต้องอยู่ในบริเวณดังกล่าวก็อาจจะเทียบกับในระบบสุริยะก็คือเขตที่โลกโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์และก็จะเป็นเขตที่แบบแตะปลายๆของดาวศุกร์และดาวอังคารมาด้วยนะฮะ
ครับก็คือเป็นเขตที่เรียกได้ว่าเหมาะสมกับการค้นหาสิ่งมีชีวิต
ครับ
ในระบบดาวที่นอกเหนือจากระบบสุริยะของเราได้เลยทีเดียวนะครับ
คือ TRAPPIST วัน ดี นะฮะเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่อยู่ในเขต Goldilocks Zone ของระบบดาวแห่งนี้ ก็คือ Goldilocks Zone อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นจะเป็นบริเวณที่เราอาจจะเจอชีวิตอาจจะเจอน้ำอยู่ในรูปของเหลวก็คือโซนที่โลกของเราเนี่ยครับโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ สำหรับดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าโลกอยู่เล็กน้อยนะครับมีรัศมีแค่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกและก็มีมวลประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลก เรียกว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกและดาวอังคารนะครับ
ซึ่งจากระยะทางของ TRAPPIST วัน ดี นะครับที่เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามของระบบดาว TRAPPIST เนี่ยนะครับทำให้มันได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยน้อยกว่าสองดวงแรกนะครับจึงเป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าไอ้ดาวดวงนี้มันจะเย็นกว่าโดยจากการสำรวจนะครับข้อมูลของ TRAPPIST วัน ดี นะครับเบื้องต้นอย่างที่ก่อนว่าเลยว่า TRAPPIST วัน ดี นะฮะมีขนาดที่เล็กกว่าโลกนะครับทำให้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเหนี่ยวรั้งชั้นบรรยากาศเอาไว้นะครับเราก็อาจจะแบ่งข้อมูลของดาวดวงนี้นะครับจากงานวิจัยต่างๆเนี่ยเป็นสองฉากทัศน์ scenario หลักๆด้วยกัน
ครับ
นะครับ scenario แรกก็คือดาวดวงนี้ครับไม่สามารถที่จะรั้งชั้นบรรยากาศได้มากพอแล้วก็อาจจะทำให้ดาวดวงนี้ถึงแม้จะอยู่ในเขตโกลดิล็อกซึ่งเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในระบบสุริยะของเราได้เนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ work กับดาวดวงนี้ก็ได้ถึงแม้จะอยู่แต่ถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศก็อาจจะไม่รอด
ครับ
นะฮะเพราะว่าขนาดที่เล็กมันส่งผลต่อชั้นบรรยากาศอย่างไรนะฮะหนึ่งก็คือมันเล็กมันเหนี่ยวได้น้อยละมันเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงมันยึดมันได้น้อยละและการที่มีขนาดเล็กหมายความว่า ไอสนามแม่เหล็กของมันเนี่ยก็อาจจะหมดไปไวนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับว่าระบบดาว
สนามแม่เหล็ก ครับ
TRAPPIST เนี่ยฮะอาจมีมีอายุประมาณ เจ็ดพัน ล้านปี
ครับ
ซึ่งยาวนานกว่าดวงอาทิตย์ของเรา ซึ่งการที่มันมีขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะทำให้สนามแม่เหล็กของ TRAPPIST วัน ดี นะฮะอ่อนกำลังลงถึงจุดที่ว่าไม่อาจสามารถปกป้องชั้นบรรยากาศของมันไม่ให้ถูกลมสุริยะของ TRAPPIST วัน นะฮะพัดพาออกไปได้
ครับ
ก็อาจจะเป็นจุดจบที่น่าเศร้านะฮะแต่อันนี้มีแต่ฮะเพราะว่านักวิทย์นะฮะ ก็ตั้งสมมติฐานเหมือนกับ TRAPPIST วัน ซี ฮะว่าเนื่องจากดาวเนี่ยมันอยู่ตรงกลางอ่ะข้างหน้ามี วัน ซีด้านหลังมี
ครับ วัน อ่าอี
E
อ่า
อ่ะก็อาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาครับ
ครับซึ่งการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาเนี่ยก็จะคล้ายกับในตอนของดวงจันทร์ยูโรปาของเรานะฮะ
ครับ
ว่าถ้าได้รับพลังงานจากไอ้ดาวสองดวงนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเป็นไปได้ที่ตัวดาวอาจจะคงสภาพ ทั้งในเชิงของตัวบรรยากาศด้วย หรือในเชิงของอุณหภูมิภายในให้มีความเหมาะสมให้ชีวิตดำรงอาศัยอยู่ได้เช่นกัน
อ่า อ่ะพออย่างที่ก่อนว่าพอด้านในมันร้อนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการปะทุของภูเขาไฟซึ่งภูเขาไฟอย่างบนโลกเราก็จะเห็นว่ามีควันดำๆมันก็จะปล่อยแก๊สออกมามากมายเลยซึ่งในกระบวนการของธรณีวิทยานะฮะมันอาจจะเติมชั้นบรรยากาศให้กับมันหนาได้เรื่อยๆเพื่อสู้กับการสูญเสียชั้นบรรยากาศที่ลมสุริยะเนี่ยกำลังพัดพาไป
ครับ ครับ ครับ
และถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะฮะก็มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งเลยว่า TRAPPIST วัน ดี นะฮะที่อยู่ใน Goldilocks Zone จะมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมานะฮะ
ครับ ดวงถัดไปเนี่ยครับ เราเดินทางไปที่ดาว TRAPPIST วัน อี กันนะครับ ดวงนี้อาจจะเป็นหนึ่งในดาวที่นักดาราศาสตร์และหลายคนจับตามองด้วยข้อมูลในหลายเรื่องนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยไปกันว่าดาวดวงนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มจากขนาดกันก่อน ดาวดวงนี้มีขนาดรัศมีเนี่ยประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลก คือเล็กกว่าโลกอยู่เล็กน้อย มีมวลประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกของเรา อันนี้ก็คือเป็นลักษณะมีความอาจจะเรียกว่าถ้าเทียบกับระบบสุริยะด้วยตำแหน่งก็คือใกล้เคียงกับดาวอังคารแต่ด้วยขนาดด้วยมวลต่างๆเนี่ยมีความใกล้เคียงกับโลกมากกว่าพอสมควรเลยนะครับ
คือเรียกได้ว่าก็อาจจะไม่ได้มีขนาดใกล้โลกเหมือนกับตัว TRAPPIST วัน บี กับ วัน ซี นะฮะแต่ตัว
ครับ
TRAPPIST วัน อี เนี่ยครับมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความหนาแน่นของดาวนะครับ
ครับ
จากการสังเกตการณ์นะครับด้วยกล้องโทรทัศน์จากบนพื้นโลกเนี่ยนะครับของสถาบัน อี เอส โอ นะครับหรือว่าหอดูดาวสังเกตการณ์ยุโรปใต้
ครับ
นะครับเขาก็ค้นพบว่าไอ้ TRAPPIST วัน อี นะฮะมีความหนาแน่นซึ่งก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นสัดส่วนที่ประกอบขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ที่ประกอบมาเป็นไอ้ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับใกล้เคียงกับโลกมากๆนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหกห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับอ่ะความหนาแน่นที่ใกล้โลกบ่งบอกว่าอะไรมันบ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นดาวเคราะห์หินที่มีองค์ประกอบอาจจะใกล้เคียงกันมากๆเลยทีเดียวนะครับประกอบกับการสังเกตการเรื่องของไอน้ำต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอากาศชั้นบรรยากาศของดาวนะครับทำให้เราสามารถบอกได้ว่าดาวดวงนี้มีน้ำอยู่เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปถึงขนาดที่ว่าดาวดวงนี้จะเต็มไปด้วยน้ำหรือน้อยเกินไปจนเป็นเหมือนโลกแห่งทะเลทรายเหมือน
อืม ครับ
TRAPPIST
วันดี
วัน วันดี ในกรณีก่อนหน้านะฮะแต่จะเป็นโลกที่อาจจะบอกว่าเป็น
ครับ
continental world ก็คือจะมีทวีปอ่ะ
อืม อืม
เหมือนกับบนโลกแล้วก็ในช่องว่างระหว่างทวีปก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีมหาสมุทรเรียกได้ว่าคล้ายโลกที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดดวงในระบบดาว TRAPPIST เลยก็ว่าได้ครับ
ครับก็อาจจะเรียกได้เลยว่าถ้าเรามีกล้องที่ทรงพลังมากพอมีกำลังแยกภาพเพื่อถ่ายภาพพื้นผิวเนี่ยอาจจะเห็นว่าแบบอ่ามีลักษณะทวีปมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับโลกมากที่สุดดวงหนึ่งแต่นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอาจจะพูดได้ว่าด้วยระยะห่างที่ค่อนข้างเหมาะสม
อืม
และความเป็นไปได้ที่จะมีชั้นบรรยากาศมีองค์ประกอบของน้ำในระดับที่พอเหมาะเราอาจจะได้เห็นว่าดาวดวงนี้มีพืชพันธุ์หรือชีวิตที่ดำรงอยู่มีความเหมือนแบบเป็นดาวที่อ่าอย่างวันดีเป็นดาวแห่งทะเลทรายวันอีอาจจะเป็นดาวแห่งป่าไม้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ
อืม อ่า ก็คือวันดีเนี่ยสิ่งมีชีวิตด้านที่เป็นกลางวันมันอาจจะร้อนจนเกินไปอย่างอย่างที่เกิดจากปรากฏการณ์ tidal lock นะฮะแต่ตัววัน
ครับ
อี เนี่ยฮะอย่างที่ก่อนว่ามันอยู่ถัดออกมานะฮะทำให้มันเย็นในขณะที่ในเริ่มใกล้ๆขอบนะครับมันก็จะค่อยๆเป็นป่าที่เหมือนว่าเหมือนป่าเขียวอบอุ่นที่เป็นพืชที่สามารถรับพลังงานจากแสงอาทิตย์น้อยกว่าได้แทนและก็ไล่ไปจนถึงขอบที่อยู่ใกล้ๆกับกลางคืนก็อาจจะเริ่มเป็นป่าสนที่เป็นในลักษณะของขั้วโลกนะฮะการจำลองภาพอย่างนี้คือการนำเอาเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกไปเทียบใส่นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าไอตัว TRAPPIST วัน อี ถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตเกิดมาจริงๆมันจะแปลกตาขนาดไหนกันแน่
ครับ
นะครับแต่เพื่อเห็นภาพครับว่าอุณหภูมิมันจะไล่เลี่ยกันประมาณนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าโลก
ครับ
tidal lock นี่แตกต่างกันเสียเหลือเกิน
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องชั้นบรรยากาศอยู่บ้าง
ครับในเรื่องของบรรยากาศดาว TRAPPIST วัน อี เนี่ยคือนักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าดาวดวงนี้ควรจะมีชั้นบรรยากาศอยู่ แต่ข้อจำกัดในปัจจุบันก็คือเรายังไม่มีการสำรวจอย่างละเอียด อย่างที่เล่าไปในตอนต้นว่า TRAPPIST วัน บี วัน ซี เนี่ย กล้อง James Webb ได้สำรวจยืนยันแล้วว่ามีบรรยากาศมีองค์ประกอบอะไรอยู่บ้าง แต่ TRAPPIST วัน อี เนี่ยยังเป็นดาวเคราะห์ที่ยังไม่มีโอกาสว่าตัวกล้อง James Webb ได้ใช้เวลาในการสำรวจนะฮะ
เรียกได้ว่าทั้ง D ทั้ง E เลยฮะ ยังเป็น list ที่รอคอยอยู่
ครับ ดังนั้นเราเดินทางไปต่อกันที่ TRAPPIST วัน เอฟ กันนะฮะ ดาวดวงนี้ก็ยังเป็นอีกดวงหนึ่งที่อยู่ในเขต Goldilocks Zone ตอนปลายนะครับ
อืม ครับผม
มีขนาดประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่าของโลก คือความใหญ่เนี่ยใกล้เคียงกับโลกมากๆ แบบใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ และก็มีมวลประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม เท่าของโลกเรา ก็คือทั้งขนาดและมวล ดาวดวงนี้อาจจะมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด
อ่ะ
ในบรรดาหมู่ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบ TRAPPIST วัน เลยนะครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราวาร์ปตัวเราไปอยู่ตรงนั้นนะฮะ แรงโน้มถ่วงการยกมือขึ้นการอะไรของเราอาจจะรู้สึกไม่ได้ถึงความแตกต่างขนาดนั้นเมื่อเทียบกับบนโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้จากการศึกษาเบื้องต้นเนี่ย พบว่าองค์ประกอบมวลของดาวดวงนี้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยน้ำนะครับ
อืม
ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เยอะกว่าน้ำที่มีอยู่บนโลกของเราเสียอีกนะฮะ ดังนั้นด้วยตำแหน่งที่อยู่ไกลออกไปจากตัวดวงอาทิตย์ตัวดาว TRAPPIST วัน เนี่ย เป็นไปได้ว่าดาวดวงนี้อาจจะปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งกันแล้วนะฮะ ด้วยการที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยติดลบ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสด้วยเหมือนกันนะครับ
คือเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นดาวน้ำแข็ง
ครับ
ที่เย็นหน่อย
ครับ
นะครับ ลองนึกถึงว่าดาวดวงนี้ในด้านที่เป็นกลางคืนก็อาจจะเป็นเหมือนว่าเป็นผืนน้ำแข็งปกคลุมคล้ายกับยูโรปาที่เราพูดไปใน อี พี ก่อนหน้านะครับ
ครับ
แต่ทว่าในด้านกลางวันเนี่ยฮะความร้อนที่มันมีแบบแสงอาทิตย์ที่มันอยู่ค้างตลอดเวลาจากปรากฏการณ์ tidal lock อาจจะทำให้น้ำแข็งนั้นละลายลง อาจจะลองจินตนาการภาพนะฮะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยส่วนอื่นเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะยกเว้นส่วนที่แสงอาทิตย์เนี่ยไปโฟกัสตรงกลางทำให้ตรงส่วนนั้นน่ะน้ำแข็งส่วนนั้นเนี่ยละลายกลายเป็นทะเลเปิดที่แสงสามารถส่องถึงลงไปได้
ครับ ครับ
และไม่แน่สิ่งมีชีวิตก็อาจจะแหวกว่ายอยู่ในโซนที่เป็นกลางวันตลอดกาลตรงนั้นแหละ นะและถ้ามองดาวดวงนี้ TRAPPIST วัน เอฟ จากในอวกาศมันก็อาจจะเหมือนกับ
เห็นเป็นลูกตา <laughs> นะฮะ
ลูกตา
เป็น Eyeball Earth เมื่อมองจากบนอวกาศ เพราะว่ามันจะมี ช่วงช่องหนึ่งฮะกลมๆตรงนั้นที่แสงอาทิตย์ จากตัวดาว TRAPPIST วัน ส่องทะลุลงไปได้ ในบริเวณที่อาจเรียกได้ว่าเป็นเที่ยงวันตลอดกาล
อืม
ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นภาพที่ผมว่าดูแปลกตา
แปลกตาแล้วก็ไม่มีดาวดวงไหนในระบบสุริยะเรามีอีกแล้วนะฮะที่กล่าวมาทั้งหมดไม่มี
มากๆไม่มี ครับ
นะฮะการที่เป็น tidal lock และเกิดปรากฏการณ์ Eye Eyeball Earth หรือว่าโลกที่มีเหมือนว่าเป็นดวงตาเนาะน้ำแข็งละลายแค่จุดเดียว
ครับ
นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามีแบบว่าเป็นสาหร่ายทะเลหรือว่าอะไรอยู่ด้านใต้มหาสมุทรนั้นก็น่าสนใจว่ามันจะวิวัฒนาการว่าเป็นยังไงในโลกที่เป็นน้ำทั้งใบ
อื
นะฮะแต่ว่าเป็นน้ำทั้งใบที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง
ม ครับ
แล้วก็มีส่วนเล็กๆที่เปิดออกมาเป็นมหาสมุทรนะฮะเรียกได้ว่าเป็น
ดาวที่แบบอันอันดับแรกก็คือผมว่าเราจินตนาการภาพไม่ถูกด้วยความที่ระบบสุริยะไม่มีต้นแบบของดวงนี้จริงๆทุกดวงที่กล่าวมาก็ไม่มีต้นแบบให้ให้เราอ้างอิงได้อยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
แต่ในความที่มันเป็น Eyeball Earth คือผมว่า ถ้ามีชีวิตวิวัฒนาการมาอย่างที่นิกบอกเลยว่า น่าสนใจว่าในจุดที่แสงอาทิตย์ส่องทะลุลงมามันจะใช้ชีวิตอย่างไรแล้วจะปรับตัวกับการสำรวจ เขตส่วนอื่นของดาวอย่างไรด้วย
นะครับแต่อย่างว่านะครับอุณหภูมิของดาวก็ขึ้นอยู่กับบรรยากาศอีกแล้ว
ครับ
นะฮะ TRAPPIST วัน เอฟ นะฮะก็เป็นอีกดาวหนึ่งที่รอการสำรวจอย่างละเอียดจาก James Webb เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเยอะก็อาจจะไม่ใช่ eyeball ก็ได้อาจจะไม่ใช่ดวงตาแต่จะเป็นมหาสมุทรทั้งดวงจริงๆก็ได้ถ้า แก๊สเรือนกระจกมันมากพอ
อ่า
นะฮะแต่จากการคาดคะเนแล้วก็จากข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นในตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นดาวเคราะห์ eyeballs
Eyeball Earth
นะครับ
ครับ